บางคนอาจจะแกะกล่องสุ่มแต่ผมแกะของซื้อนะครับ ทุกท่านนะครับคุณผู้ชมคิดว่าผมจะมารีวิวอะไรคุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นจากปกคลิปแล้วนะครับ คุณเสียกันไปเท่าไหร่กับการที่เรียกว่าช้อปปิ้ง ใน Lazada Shopee อะไรพวกนี้คุณผู้ชม ดูคุณผู้ชมดูผมสั่งมา จนช่วงลดราคานะครับ
Oh yeah.
หรือไอ้ช่วงที่มันโปรโมชั่นนะคุณผู้ชม
何？
สั่งมาจนไม่รู้ว่าตอนนี้ผมสั่งอะไรมาบ้าง ไหนๆผมก็สั่งมาแล้วนะครับทีเนี้ยผมมารีวิวแกะทีละชิ้นกันเลยดีกว่าครับว่าผมสั่งอะไรมาบ้าง
Wow!
เพราะผมก็จำไม่ได้ว่าผมสั่งอะไรมาบ้างเหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันก่อนดีกว่า บอกเลยนะครับทุกชิ้นนี่คือแบบว่าบาทเดียวอะคุณผู้ชม
Wow.
บาทเดียว อ่ะมาดูชิ้นนี้กันเลยดีกว่าครับผมก็ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะครับเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะชอบดูหรือเปล่าก็ไม่รู้มันไม่ใช่กล่องสุ่มหรืออะไรหรอกผมรู้แล้วล่ะ คุณผู้ชมช้อน
What?
มันคือช้อนอะ ช้อนสีทองช้อนแกง บาทหนึ่งนะครับคุณผู้ชม อันนี้บาทหนึ่ง ชิ้นแรกผ่านไปแล้ว มันคือ1 บาท เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปนี่นะครับคุณผู้ชม ผมตัดตรงดีๆหน่อยดีกว่าผมกลัวตัดโดนของข้างใน คุณผู้ชมมันคือ ไม่ต้องบอกนะครับมันคือรองเท้า
何？
มันคือรองเท้าที่เรียกได้ว่า น่าจะทำมาจากของที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมก็พูดไปงั้นแหละ คุณผู้ชม นิ่ม นิ่มจังคุณผู้ชม บาทหนึ่ง อันนี้ก็บาทหนึ่งอีกแล้วนะครับ ผมไม่วางบนโต๊ะดีกว่าเนาะโยนลงไปข้างล่างกัน คุณผู้ชมเรามาดูชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้สิว่ามันคืออะไร เรามาดูที่ผมสั่งมา อ๋อ ตัวนี้นะครับจะเป็น ขา ที่ต่อกับไอ้ตัวนี้คุณผู้ชมตัวไม้เซลฟี่อ่ะเนี่ย
Wow.
เอาเป็นว่า แข็งแรงนะครับเป็นเหล็กด้วย
Wow!
เอาเป็นว่าราคาก็คือ บาทหนึ่งครับ โอ้คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมคุณสั่งได้ถูกขนาดนี้นั่นแหละคุณผู้ชมตอนมันลดราคาวันโปรโมชั่นนี่แหละเดี๋ยวผมจะเอาทีละชิ้นมาเรียง ซึ่งทีละชิ้นที่ผมจะเรียงนะมันไม่มีหรอกรองเท้าผมโยนทิ้งไปแล้ว คุณผู้ชมมาดูชิ้นต่อไป ถุงนี่ดีมากเลยนะครับถุงพวกนี้มันสามารถนำเอาไปใส่เป็นถุงขยะต่อได้คุณผู้ชมมาดูชิ้นนี้ อะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวมีอะไรอีกไหมเนี่ย คุณผู้ชมมันคือผ้า ผมเอามาดมนะครับเนี่ย ผ้าเช็ดหน้าเหรอเช็ดรถ ผ้าเช็ดรถหรือคุณผู้ชมเรียกว่าเช็ดอะไรก็ได้อะ
Oh yeah.
ชิ้นที่ 3แล้วคุณผู้ชมบอกว่ามันมีหลายชิ้นอยู่ มันก็เป็นชิ้นนี้นะครับ เรารายการ dospec แต่รู้สึกว่าผมจะไม่ได้ค่อยทำเกี่ยวกับไอทีเลยนะครับไอ้พวกแกะของเฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไร นี่อะไรนี่อะไร 35L มันคืออะไรอ่ะ
何？
เฮ้ยอะไรเนี่ย คุณผู้ชมมันคือ อ๋อ ไม่ใช่ที่คลุมหัวนะครับมันคือตัวคลุมกระเป๋าอะคลุมกระเป๋าที่กันฝน ผมก็ลืมไปแล้วนะครับว่าผมสั่งไอ้ตัวนี้มาเหมือนกัน ตัวคลุมกระเป๋าที่เป็นคลุมกระเป๋า กันน้ำฝนนะครับตัวนี้ แล้วผมจะใส่ไว้ในถุงอย่างความประณีตเหมือนที่มันใส่มานะครับ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยบ้าหรือเปล่าทำไมคุณสั่งอะไรมาหลายชิ้นขนาดนี้ คุณผู้ชมมาดูชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะตัดทางอีกแนวหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมมันคือ โอ้คุณผู้ชม มันคือช้อนนะครับช้อนสั้น ที่ผมซื้อมานะครับคุณผู้ชม ช้อนนี่ก็ บาทหนึ่งครับบาทหนึ่ง นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพอผมแกะหมดแล้วมันจะมีอะไรบ้างบาทหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ทุกชิ้นที่ผมแกะนี่คืออย่างละบาททั้งนั้นเฮ้ยคุณผู้ชมชิ้นนี้ เดี๋ยวผมขอตัดถุงหน่อยชิ้นนี้ใหญ่อยู่ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแกะอะไรขนาดนี้ ผมไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วนะครับผมอยากจะแกะให้คุณผู้ชมดู คุณผู้ชม มันคือตะขอที่แขวนไม่หนีบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่แขวนผ้า เป็นพวกชิ้นเล็กๆเอาไว้ตากอะไรอย่างนี้นะครับบาทหนึ่งเหมือนกันนะครับผมว่าคุณผู้ชมน่าจะซื้อมาละนี่แกะไปแล้ว แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ฉีกเลย ผมจะฉีกเลยขยะทั้งนั้นวันนี้ คุณผู้ชมมันคือ เดี๋ยวมีอะไรแถมมา มันก็คือไอ้กิ๊บเหมือนไอ้ตัวตะกี้อะคุณผู้ชมกิ๊บขาเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกันนะ บาทหนึ่ง
Oh yeah.
โอ้ยผมสั่งอะไรมานักวะเนี่ย คุณผู้ชมเรามาดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ไหนเอาไปรีวิวเป็นอีกคลิปนึงได้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับแต่ทีเนี้ยเรามาดูแกะกันก่อน คุณผู้ชมตัวนี้ก็คือ นี่มันคือเจ้าตัวนี้ เจ้าตัว ตัวนี้นะ อย่างว่าล่ะครับคุณผู้ชม บอกเหมือนเดิมนะครับ บาทหนึ่ง โอ้ยเยอะแยะ อย่างต่อไปเลยนะครับ บางคนอาจจะแกะกล่องสุ่มแต่ผมแกะของซื้อนะครับ ไม่สุ่มด้วย เพราะว่ารู้ว่าซื้ออะไรมาแต่จำไม่ได้ คุณผู้ชมอันนี้คือ สายชาร์จ USB Type C นะครับ ใส่แพ็กเกจมาอย่างสวยงาม ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ บาทหนึ่งเหมือนเดิม ไปมาดูชิ้นต่อไปนะครับคุณผู้ชม ชิ้นนี้ก็ถือว่าถุงใหญ่อยู่ เรามาดูกันนะครับว่าข้างในเขาใส่อะไรไว้ ไม่ใช่เขาหรอกที่ผมซื้อมาแหละ แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมสั่งอะไรมานะครับ
What?
มาคุณผู้ชมมา นี่คือ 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 นี่คืออะไรวะ มันคืออะไรวะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อย อ้าวกำอ้าว อ๋อ มันคือกล่องแบบพับได้ บ้า ไม่เคยซื้ออ่ะ อันนี้ยังไงดีอ่ะ มันคือกล่องแบบพับได้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปไว้ที่อื่นแล้วกันมันเกะกะ คุณผู้ชมและอย่างต่อไปนะครับ โอ้ยอันนี้มันใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราแกะไอ้ถุงใหญ่นี่แล้วกัน แต่ถุงพวกเนี้ย คุณผู้ชมมันเอาไปใส่ขยะได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ คุณผู้ชมจะดูผมถึงท้ายคลิปหรือเปล่าเนี่ย มันคืออะไรหรอ ผมว่าผมจะตัดโดนของข้างในแล้วเนี่ย
What?
คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ย ทำไมมันสั่งอะไรเยอะแยะขนาดนี้ มันคือ
What?
โอ้ไม่คือกล่องรองเท้า หรือว่ากล่องอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันพับได้ ซึ่งจะไม่ผิดน่าจะเป็นกล่องรองเท้านะครับ คือเดี๋ยวผมเอาไปที่อื่นก่อนเกะกะ คุณผู้ชมผมอยากบอกว่าขยะคือเยอะมาก คุณผู้ชมเรามาดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นถุงสีเขียว และเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ที่เน้นย้ำมาตะกี้ก็คือบาทหนึ่ง คือมันก็จะมีของที่เป็นราคาอื่นอยู่ด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยคือส่วนใหญ่จะบาทหนึ่งนะครับ นี่ก็คือแผ่นแปะรองเท้าแก้ปวดเมื่อยนะครับ
何？
คุณผู้ชมครับ เหมือนว่าตะกี้ผมจะลืมอัดคลิปที่ผมแกะไปแล้วหลายชิ้นนะครับ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่า ผมลืมอัดคลิปอ่ะ คือเนี่ยผมต้องมาเริ่มต้นอัดใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มันก็เหลืออีกหลายชิ้นนะครับ ซึ่งผมคงจะไปแกะชิ้นเดิมไม่ได้แล้วล่ะ อัดไว้ดูเองก็ได้เนาะ เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นครีมนะครับ
Wow!
คุณผู้ชมผมแกะจะหมดแล้วอ่ะผมเสียดายมากเลยที่ตะกี้คลิปอัดแล้วมันหลุดนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าแย่มากเลยที่อัดไว้ได้ไม่ได้ทั้งหมดอ่ะ ผมเสียดายมากเลยกับคลิปที่ผมอัดไปแล้วอ่ะคุณผู้ชม ไขควงวัดไฟครับบาทหนึ่ง จะหมดแล้วนะครับเนี่ย ซึ่งโอ้ตะกี้ผมแกะไปหลายชิ้นมากเลยอะ แต่ทีเนี้ยผมลืมอัดวิดีโอไว้อะ เซ็ง บอกเลยว่าเซ็งเอาที่แปะกันรองเท้า แปะกันรองเท้าเหรอ จะหมดแล้วนะ คุณผู้ชมครับที่ผมลืมอัดคลิปว่าตะกี้ผมแกะของจะหมดอยู่แล้วนะเนี่ยแต่ว่ามันไม่ยอมอัดนะครับคุณผู้ชม เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะครับผมแกะของเกือบ20ชิ้นน่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าไอ้พวกเนี้ย บาทหนึ่ง ซึ่งไอ้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะมันคืออะไรเนี่ย มันเป็นชื่อผมนั่นแหละ แกะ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 ผมจะแกะ ซึ่ง บอกไม่ได้นะครับว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน ซึ่งผมเสียดายมากโหเป็นเทปบาทหนึ่ง
เย้
คุณผู้ชม ผมอยากจะแพนกล้องให้ดูว่าผมแกะไปเยอะขนาดไหนอ่ะ เนี่ย คือเนี่ยผมสั่งมาบาทหนึ่ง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 นะครับเนี่ย คุณผู้ชมคิดดูสิครับว่าไอ้พวกนี้มันบาทหนึ่งอ่ะมันคุ้มแค่ไหนคุณผู้ชม
Oh yeah.
แล้วมันเป็นอะไรที่เรียกว่าบาทหนึ่งจริงๆนะครับ จากใน Shopee Lazada นะครับพวกนี้ถ้าคุณผู้ชมมาดูตอนที่มันลดราคาเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูก็ได้ เนี่ยคุณผู้ชมว่าผมแกะไปเยอะขนาดไหน คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่านี่คือถุงนะครับเนี่ยถุงขยะ ที่ผมแกะไป แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าตะกี้อ่ะ ผมอัดวิดีโอแล้วไอ้ที่แกะทีละชิ้นน่ะแต่ทีเนี้ย กล้องมันไม่ยอม record นะครับ ซึ่งผมก็เป็นนั้นว่าผมเสียใจมากเลยที่อัดได้เพียงเท่า นี้
I'm sorry.
ก็ ดูนะครับทีละชิ้นพวกนี้บาทหนึ่งบาทหนึ่งทั้งหมดนะครับเนี่ย ผมก็อาจจะตัดต่อลงเล่นๆไปงั้นนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชม ขอปิดคลิปแกะกล่องของพวกนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ